สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
มือสองราคาเบาๆนะคะคันนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายบอกว่าล้อสลับออกเปลี่ยนให้ใหม่นะคะล้อไม่ได้ให้ลายนี้ไปนะคะ รถ Toyota COROLLA ค่ะ 1.6 ปี 2000 นะคะ เป็นรุ่นไฮทอร์คค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะคันนี้นะคะ สภาพเดิมไม่แก๊สไม่ชนหนักค่ะ เจ้าของดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยนะคะ รถสภาพดีทรงสวยค่ะทุกท่านอัตราการเร่งดีด้วยนะคะ สภาพแบบเดิมค่ะ ตรวจเช็คสภาพอยู่เสมอนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามรอบตลอด สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ รถยนต์คันนี้ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 200,000 โล ภายในสภาพยังสวยค่ะ ภาษี 68 เพิ่งเก็บงานมาด้วยนะคะ ราคาที่ตั้งไว้ 55,000 บาทค่ะ รถเจ้าของขายเองชื่อตรงเล่มนะคะ ถ้าท่านใดสนใจ นัดโดยตรงเลยค่ะ ไปดูด้วยตนเองก่อนนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิป แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ทางเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ